พามาชมสนหอมค่ะ สนหอมไล่ยุงนะ ที่สวนยุงเยอะ เราก็เลยปลูกสนหอม เป็นไม้ประดับนะ แล้วก็ยังใช้มาขยี้ไล่ยุงได้ด้วยเนาะ หอมหอมค่ะ หรือว่าเวลาที่เราจุดไฟไล่ยุงเนาะ เราก็ใส่กิ่งสนหอมลงไปนะคะ เพิ่มความหอม แล้วก็ช่วยไล่ยุงด้วยเนาะ ประโยชน์ของสนหอมนะคะ เพื่อนๆ ปลูกไว้สักต้นสองต้นไม่เสียหายนะ สูงแล้วนี่ต้นนี้ ปลูกปีเดียวสูงประมาณ 150 เซนแล้วจ้ะ สูงเท่าหัวแล้วแหละ นี่จ้ะสนหอม ยอดของเขาเป็นสีแดงๆนะเราคิดว่าน่าจะเอาไปจัดแจกันได้นะนี่ นี่จ้ะหรือว่าถ้าคริสต์มาสปีนี้นะ อาจจะได้เอาไฟมาประดับต้นสนหอมก็ได้เนาะ <laughs> เปลี่ยนจากต้นสนฉัตรเป็นต้นสนหอมนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะสิต้นใหญ่อยู่นะ นี่จ้ะอุ้ยต้นยังใหญ่เลย ปลูกเล่นๆนะเนี่ยปลูกเล่นๆเคยตัดอยู่นะ เคยตัดแต่งกิ่งเขาอยู่แต่ตอนนี้คงไม่ตัดแล้วแหละ จะให้เขาโตไปเลยต้นนี้นะจ้ะจะได้เอาไว้จัดแจกันจัดอะไรเนาะหรือว่าเอาไว้เผาไล่ยุงนะคะจ้ะสนหอม นี่ดูสิ ช่อเขาเนาะนี่จ้ะตัดไปปักแจกันได้เลยนี่จ้ะสวยนี่เนาะยอดเขาจะสีชมพูชมพูนะคะ ดูเก๋อีกแบบเนาะแล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยเนาะ